สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมาแล้วครับโค้งสุดท้ายพ่อสุบันครับผมงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับเมื่อคืนพ่อเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยอยากมาบอกสู่ฟังความฝันจังได๋มันก็เป็นความฝันครับแต่ว่าเลขสิถือหรือบ่ถืออันนี้ก็บอกบ่ได้นะครับเนาะพอเราฝันว่ามีคนมาบอกเลขครับผมตัวเดียวเม็ดเดียวแต่เป็นเลขสองตัวเป็นเลขสองตัวแต่ว่าพอเพิ่นซื้อไว้นะเพิ่นเป็นซื้อมันมาบัดนี้ที่เพิ่นซื้อไว้นะเพิ่นมักตัวนี้ประมาณนี้เพิ่นก็เลยซื้ออีกตัวหนึ่งใส่มันเป็นสามตัวตัวที่เพิ่นมักเพิ่นบอกว่านอนอยู่คือมีคนมาบอกอันมาเอิ้นเพิ่นว่าจังซี่นะเป็นเสียงสิเป็นเด็กน้อยก็บ่เด็กน้อยสิเป็นผู้ใหญ่ก็บ่ผู้ใหญ่แล้ววะเสียงเป็นบอกบ่ถูกระหว่างสินะแต่ว่าในฝันนั้นคนนั้นเอิ้นเอิ้นพ่อว่าใหญ่เด้เพิ่นว่าใหญ่เพิ่นว่าสินะอันมักบ่เลขเพิ่นว่าพอพอพ่อสุบันแล้วว่าหอยมันก็มักเด้อเนาะอันซื้อเลขให้แน่เด้อเพิ่นว่าฝากซื้อเพิ่นว่าซื้อให้แน่ถ้าถ้าถูกคันถูกนั่นขอขอขอขนมห่อหนึ่งเพิ่นว่าขอขนมห่อหนึ่งนมกล่องหนึ่งน้ำแดงขวดหนึ่งเพิ่นว่าซี่นะพอแล้วก็ว่าเออได้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ให้บอกมาก่อนติล่ะสิซื้อตัวใดเพิ่นว่าซี่นะบัดนี้เพิ่นก็บอกเจ็ดเก้าเพิ่นว่าซี่นะเจ็ดเก้าได้ไงเพิ่นว่าพอแล้วก็ว่าเอองามเด้อเจ็ดเก้าแล้วว่าบัดนี้เราก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ซื้อทั้งนอกไว้เพิ่นไปบอกลูกสาวเพิ่นให้ซื้อให้เพิ่นซื้อเลขที่พ่อเพิ่นซื้อเด้อเดี๋ยวสิว่าบ่บอกเด้อเก้าเจ็ดเก้ากับศูนย์เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเก้ากับศูนย์เจ็ดเก้าอันนี้พ่อเพิ่นซื้อแต่ว่าเลขในฝันเพิ่นน่ะคือเจ็ดเก้าบัดนี้พ่อเพิ่นมักเลขสามตัวเพิ่นก็เลยซื้อเก้าเจ็ดเก้ากับศูนย์เจ็ดเก้าเข้าใจบ่คือสิบ่งงดอกเนาะเลขในฝันเพิ่นนั่นว่ามีคนมาบอกว่าให้เจ็ดเก้าตัวเดียวแต่ว่าพอเราก็ซื้อคือกันเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแต่ว่าเลขสามตัวที่พ่อเพิ่นมักก็คือเก้าเจ็ดเก้ากับศูนย์เจ็ดเก้าพอเรามักสองหางเราว่าก็ลองพิจารณาเอาบ่าวเอ้ยว่าซั่นแต่จักสิถือบ่ถือเด้อแต่คันบ่ถือหรือจังใดก็อย่าว่าพอละกันแต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นว่าคันถือเลขนั่นเพิ่นขอบ่หลายเพิ่นว่าขอนมกล่องหนึ่งขนมห่อหนึ่งนั่นล่ะเพิ่นว่าแล้วก็น้ำแดงขวดหนึ่ง แต่แล้วพอคันได้โชคแล้วพอสิเฮ็ดให้เพิ่นว่าสินะ บ่าวหน่องว่าก็ลองเบิ่งเด้เพิ่นอุตส่าห์มาบอกเนาะ เจ็ดเก้าก็ซื้อหนึ่งเก้าไว้นำแน่ล่ะ บ่าวหน่องบอกหนักเพิ่นว่าคันเว้าฟันไอ้คันเว้าเลขให้ฟังนี่มักสิแปลยาวไปอีกได้เจ้าเพิ่นว่าเพิ่นว่าเออก็เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อสิซื้อไว้ดอก หนึ่งเก้าแม่นบ่เพิ่นว่าแม่นบ่าวหน่องก็ซื้อไว้นำแน่เลขหลวงปู่หนึ่งเก้านั่น ซื้อติดๆไว้แน่เพราะว่ามันคือกันน่ะเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าก็คล้ายๆกัน หนึ่งหกเจ็ดหกก็ซื้อเอาแน่บ่าวหน่องบอกเพิ่นนั่นแฮงหลายไปหน้าอีกเพิ่นว่า <laughs> เอาก็ลองครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งครับเด้องวดวันที่หนึ่งสิงหาหกแปดครับโค้งสุดท้ายแล้วครับ พ่อสุบันครับ ตนว่าเลขใกล้เลขสิออกแล้วเฝ้าซื้อไว้แน่ล่ะบ่าวหน่องก็เลย นี่แหละพอผมซื้อซ้ำนี่แล้วซั่น ผมก็ซื้อเลขตะไคร้ เลขหลวงปู่ แล้วก็เลขแม่ฮันนี่บังเอิญเลขแม่ฮันนี่นั่นมาตรงกันกับเลขตะไคร้บ่าวหน่องบอกเพิ่น แล้วเจาะหมอเจาะเลยบ่ต้องอัน อิหยังมากมายเดี๋ยวคันได้โชคกับแม่ฮันนี่บ่าวหน่องนะคันได้โชคใหญ่นะคันถือลอตเตอรี่นะโชคใหญ่ สิจ้าง รถแห่สองคัน ไปเล่นให้แม่ฟังสองมื้อ แล้วก็สิซื้อ อันสร้อยทองให้ตะไคร่นำ บอกบอกเพิ่นไว้ ขอให้ได้โชคขอให้ได้ตัวนี้นะขอให้ออกมาตัวนี้นะอ่ะลุ้นไปนำกันนะครับเอาจะได้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกแปด บ่าวหน่องก็มีแต่ตัวเลขแหละครับมาฝากคันเลขมันหลาย ก็เลือกเอาตัวที่มักครับผม เนาะบ่าวหน่องลงคลิปไว้เป็นแนวทางครับผู้ใดว่าโอ๊ย เลขบ่าวหน่องหลายโพดจักสิซื้อตัวใด เขียนไว้ครับเขียนไว้แล้วก็เอามา อันนี้เบิ่ง มาเปรียบเทียบเบิ่งว่ามักเลขตัวใด ของคลิปผู้ใดอีหยังประมาณนี้เฮาก็สิได้ตามถึกบางคนว่าคือบ่ไปตามคลิปก่อนๆที่เพิ่นเว้าฝันแม่นๆอ่าเดี๋ยวสิบอกเหตุผลกันนะครับเด้อเป็นหยังบ่าวหน่องจังบ่ได้ตามคลิปเพราะว่า เพิ่นก็บ่ได้อยู่ในบ้าน แต่เพิ่นก็บ่ได้ ติดต่อกับบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็เลยบ่ได้ เอาคลิปเอาตัวเลขเพิ่นมา บางเทื่อบ่าวหน่องทักไปหาเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าบ่ฝันเพิ่นก็บอกว่าบ่ว่าง ก็เลยบ่ได้คุยกันครับ จังใดก็ถ้าผู้ใดฝันแม่นๆบ่าวหน่องก็สิไปเบิ่ง ผู้ใดฝันแม่นๆเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิเอาเลขมาให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะงวดต่อไป หลายคนนะครับแต่ว่ามางวดนี้คนฝันเห็นหลวงปู่หลายแห้ง บ่าวหน่องก็เลยบ่อยากเอาลงหลาย เดี๋ยวคนสิเบื่อบ่แม่นหยังดอกเดี๋ยวคนสิเบื่อบ่าวหน่องก็คัดมาเป็นบางคน บางคนก็ว่าเดี๋ยวก็ว่าอีหยังฝันเห็นแต่หลวงปู่ฝันเห็นแต่หลวงปู่ ก็มันฝันเห็นดีๆครับก็สิให้ว่าจังไดเนาะแต่ว่าบ่าวหน่องก็พยายามคัดออกมาเป็นบางคนครับ เพราะว่าเดี๋ยวคนก็สิว่าเบื่อจังซี่ล่ะก็เลยว่าอ่ะ ฝันของหลวงปู่นี่เข้ากับเขาบ่เข้าก็แล้ว เพราะว่าหยังหลายคนก็ฝันเห็นหลวงปู่จังซี่บ่าวหน่องก็ย่านเขาเจ้าเบื่อบ่าวหน่องก็เลยบ่เอาลงจังซี่นะอ่ะต้องเข้าใจบ่าวหน่องนี่นะครับเด้อบ่แม่นบ่อยากเอามาเว้าเด้อยากเอามาเว้าแต่ก็ย่านคนเบื่อนะแต่ใครคนก็ฝันเห็น หลวงพ่อศิลาหลวงพ่อคูณจังซี่หลวงปู่ทวดจังซี่คนก็ฝันเห็นเด้แต่ว่าบ่าวหน่องก็บ่ได้เอามาลงอะนะ ก็เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ก็บ่แน่ได้สิเอามาลงให้เบิ่งดอกเนาะฝันเห็นพ่อคูณฝันเห็นหลวงปู่ทวดจังซี่ แล้วก็ฝันเห็นหลวงปู่ศิลาจังซี่ จังได๋ก็ คอยติดตามคลิปต่อๆไปพุ่นล่ะก็สิลงให้เบิ่งจนกว่าเลขสิออกแล้วพุ่นล่ะแล้วก็ หลังจากเลขออกมาก็จังมาทักทายกันนะครับเนาะผู้ใดซื้อเลขตัวใดไว้ก็ขอให้มีโชคไปนำกันนะครับเนาะลอตเตอรี่บ่าวหน่องบ่โชว์อีกแล้วเด้อเพราะว่าบ่าวหน่องเอาให้เบิ่งแล้ว ก็คงสิเห็นแล้วนะเลขลอตเตอรี่ของบ่าวหน่อง บริษัทแม่ฮันนี่บ่าวหน่องก็โชว์แล้ว ก็เห็นกันแล้วนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกแปด โค้งสุดท้ายแล้วผู้ใดมีเลขผู้ใดมีฝันอยากส่งมาให้บ่าวหน่องบ่าวหน่องยินดีนะครับ ยินดีรับฟังยินดีชมเพื่อหยังดอก ส่งมาเพื่อบ่าวหน่องซื้อนำ แล้วก็บ่าวหน่องบางเทื่อบ่าวหน่องก็อาจจะบ่ได้ซื้อเลขใหญ่บางเทื่อบ่าวหน่องก็อาจจะไปซื้อรายวันหยังประมาณนี้เลขรายวันเลข อันเพื่อนบ้านอิหยังประมาณนี้ ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับเนาะงวดนี้วันที่หนึ่งสิงหาเข้ามารับโชคไปกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนบ่าวหน่อง หวังว่างวดนี้เฮาสิได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านไปนำกันเลขหลวงปู่ศูนย์หนึ่งเก้าเลขตะไคร้ศูนย์หนึ่งหก เลขปิงปองปู เลขปิงปองปูอย่างก็คือสี่สาม เลขปิงปองตะไคร้เจ็ดห้า เลขถูกแม่ฮันนี่ศูนย์หนึ่งเก้าเอ้ยศูนย์หนึ่งหก เลขปิงปองเพิ่นแปดสามถ้าผู้ใดมัก ก็ซื้อไว้บ่าวหน่องซื้อไว้แล้วเรียบร้อยครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีงวดที่หนึ่งสิงหาหกแปด สมหวังสมปรารถนาทุกๆคน สวัสดีครับ